สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็กลับมาแล้วเนาะ คือวันนี้เราไปหิ้วนะคะ เป็นแท่งไฟของ Treasure เนาะ ก็คือเพิ่งไปหิ้วมาเลยเนาะ ตอนนี้เพิ่งกลับมาถึงห้องนะคะ ก็เลยถ่าย unboxing ที่โรงแรมนะคะ ก็ไม่มีที่นะคะ ก็เลยต้องนั่งตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือกล่องนะคะ จริงๆแล้ววันนี้ได้การ์ดทั้งหมดสองใบนะคะ เราได้ทำการหยิบๆสุ่มๆ แล้วก็ใส่ไว้ในนี้แล้วนะคะ จะได้ไม่ปนกับของลูกค้าเนาะ อันนี้ก็คือของเรานะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะลองมาแกะกันดูเนาะว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นขอเราแกะดูการ์ดก่อนนะคะ ตื่นเต้นอีกแล้วอ่ะ อันนี้เป็นการ์ดแบบสองใบนะคะ เห็นเขาบอกว่าหายากแล้วก็เอฟยากมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ใครอ่ะ อุ๊ย ตื่นเต้นอ่ะ คือ วาย จี ใส่ถุงขยะมาให้อ่ะทุกคน การ์ดเป็น feeling ถุงขยะอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ นะ เดี๋ยวเราจะ โอเค จะเริ่มแล้วนะคะ โอ้โห มันเอาออกยากมากเลยทุกคน ลุ้น เอานะ หนึ่ง สอง สาม อู้ ได้ฮารุโตะ อุ้ยเป็นฮารุโตะคู่เลยเหรอ อุ้ยเราได้การ์ดฮารุโตะคู่เลยอะ พอดีว่าเราเมนฮารุโตะนะคะ แล้วก็ ก็เลยได้การ์ดน้องมา มือสั่นน่ะ โอ้แล้วข้างหลังเขาก็มีแบบนี้ โอเค ได้เป็นการ์ดน้องฮารุโตะนะคะ แป๊บนึง ฮารุโตะชอบมา เวลาส่งอะไรกับ วาย จี คือ วาย จี ชอบส่งฮารุโตะมาตลอดเนาะ อุ้ยได้การ์ดฮารุโตะนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลยอะ โอเค แค่การ์ดก็พอแล้วนะคะในจุดนี้ ล้อเล่น เดี๋ยวเราจะไปดู เอิ่ม เป็นแท่งไฟกันเนาะ อุ้ยได้การ์ดฮารุโตะ อ่ะ ยังไม่เก็บ ยังไม่เก็บ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า นะคะ เป็นการ์ดของฮารุโตะนะคะ เพราะว่าตอนที่เราไป ไปหิ้วที่ ที่ เอิ่ม ช็อป วาย จี อ่ะ คนเกาหลีเขาก็มาถามว่าแบบได้การ์ดใคร แล้วก็บอกว่า อ๋อ เดี๋ยวจะไปแกะที่แบบในช่อง YouTube นะคะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็คือแบบเขาบอกว่าเขาอะได้แต่คนที่แบบซ้ำกันอะไรแบบนี้ เราก็เอาละ หรือจะได้ซ้ำ หรือว่าจะเป็นฮารุโตะซ้ำ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูกค้า ต้อง ต้องรอดูนะคะ เขาบอกว่าได้การ์ดซ้ำเยอะเนาะ อุ้ยน้องมาหาน่ารักมากเลยดูสิ นะคะ น่ารักมากเลยเนาะ นี่สรุปคือได้การ์ดฮารุโตะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองมาแกะกันเลยเนาะ ก็คือเพิ่ง ก็คือเพิ่ง ซื้อมาเลย อุ๊ย ไม่สวยแล้ว ไม่เป็นไร ไม่สวย <laughs> ไม่เป็นไร ไม่สวยหรอกทุกคน เดี๋ยวเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งเริ่มแกะเองอะ เราไม่มีอุปกรณ์อะไรในการแกะเลย เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่แบบโซลทุกคน เราไม่มีกรรไกร เราไม่มีกรรไกร ขอโทษนะ Treasure แต่ว่า <laughs> กล่องอาจจะยับเยินนิดนึง อู้ อู้ เขามีแบบ อุ๊ย อันนี้คืออะไร อุ๊ย น่ารักมาก อ๋อ กล่องนะฮะ อุ๊ย ดูสิ น่ารักมากเลย อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ ขอลองดูก่อน โอ้ มีเป็นสายมาให้ด้วยนะคะ เป็นสายนะคะ มีสายมาให้ด้วยเนาะ แล้วทำยังไงอะ อ๋อ คือเขาไม่มีไฟมาให้ทุกคน คือเราต้องไปหาซื้อถ่านก่อน อ๋อ เขาจะมีแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ถ่านเข้าไปเนาะ อ๋อ คือเราต้องไปหาซื้อถ่านถูกไหม เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อถ่านนะ เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวจะมาลองกับแอปให้ดูเนาะ แต่วันนี้เอาเป็นรูปร่างไปก่อน หรือว่ามันชาร์จได้อะ เราว่าน่าจะชาร์จได้หรือเปล่า แต่ว่าน่าจะต้องมีแบตเตอรี่ก่อนอะ อ่ะ วิธีการใช้ต้องมาละทุกคน วิธีการใช้นะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะทุกคน เหมือนว่าเขาบอกว่าให้เราอะใส่ คิว อาร์ code ไปโหลด โอเค โหลดแอป เราโหลดแล้ว แล้วยังไงต่อ ก็คือต้องไปหาซื้อถ่านนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวจะลองมาใส่ดูเนาะ ข้างในน่ารักมากเลยอะ น่าจะแบบเอาไว้ใส่พวกขนมอะไรได้นะคะ แบบนี้เนาะ น่ารักอะ เดี๋ยวเราขอเราลองเปิดได้ไหมอะ เปิดยังไงอะ ใหม่มากทุกคนเพิ่งซื้อมา โอ้ น่ารัก แล้วข้างในน่าจะเป็นไฟอะ อุ๊ย อยากเล่นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองหาซื้อถ่านแล้วก็มาลองใส่นะคะ ใช้ถ่านกี่ก้อนเอ่ย เดี๋ยวดูก่อน ถ่านน่าจะเป็น ข้างๆมีไดโซะอยู่ เหมือนจะเป็นสองก้อนนะคะ ใช้ถ่านสองก้อนเนาะ น่าจะเป็นแบบกี่ เอ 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 สาม เอ นะคะ แบบสองก้อนเนาะ เดี๋ยวเราไปหาซื้อถ่านมานะคะ แล้วก็จะกลับมาเล่นกันต่อเนาะ วันนี้เอาเป็น unboxing แบบ preview ไปก่อนนะคะ preview มากนะคะ สวยจังเลย เนี่ยทุกคนยังไม่มีไฟยังสวยขนาดนี้เลยอะ น้องน่ารักมากเลยอะ นี่ยังไม่มีไฟนะ แล้วคือแบบ น่ารักอ่ะ อันนี้น่าจะเอาไว้ใส่อะไรบางอย่างเนาะ คืออย่างที่เขาบอกว่าเหมือนเราจะต้องแบบ แกะอันนี้ออกเพื่อที่จะเปิดข้างในแล้วก็แบบใส่พวกขนมหรือใส่แบบของเล่นข้างในได้นะคะ จะต้องมีการตกแต่งกันอีกแล้วทุกคน สวยมากนะคะ อ่ะ สมมุติว่ามีไฟแล้วกัน ก็จะโบกแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อถ่านก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมานะคะ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะ พอดีว่าเราไปซื้อถ่านมาเนาะ ก็ตอนนี้น้องมีถ่านแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยเนาะว่าเราใส่อะไรนะคะ มีคนถามว่าน้องเหมือนท่อ พี วี ซี ไหม อันนี้เราบอกเลยว่าก็มีความคล้ายนะ แต่ว่าคืออ่าบางกว่าท่อ พี วี ซี อ่ะมองมุมนี้ก็อาจจะใช่นะคะ แต่ว่าเอิ่มการถืออ่ามีความเปาะแปะกว่านิดนึง เพราะท่อ พี วี ซี จะหนากว่านะคะ แต่ว่ามันก็ดีเพราะว่ามันจะทำให้ถือแล้วไม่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 เบามากอะทุกคนเนาะ น้ำหนักประมาณ สองร้อยสิบห้า กรัมนะคะ อ่ะ กลับมาที่ฐานเนาะ ใส่ประมาณ สาม ก้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยเนาะ เอิมเป็น เอ เอ นะคะ เอ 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 นะคะ เอ สามตัวเนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ แบบนี้เนาะ เป็นการรีวิวแบบงงๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่โรงแรมเนาะ ไม่มีโต๊ะรีวิวนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำการเปิดกันเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้มีถ่านแล้วนะคะ โอเค ก็คือ เอ่อ ถ้าสมมติเรากดกดครั้งแรกก็จะเป็นแบบเป็นการเปิด เออ เปิดใช่ไหม สวยเนาะ สวยงามนะคะ ถ้าสมมติเรากดครั้งที่สอง เขาก็จะเหมือนแบบค่อยๆเปลี่ยนสีอะไรแบบเนี้ยเนาะ อ่า เขาจะค่อยๆเปลี่ยนสีนะคะ ลองดูนะ เขาจะค่อยๆเปลี่ยนสีเนาะ พอเรากดอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะแบบเป็นแบบ แฟลชนะคะ เออ ก็จะกระพริบนิดนึงเนาะ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็คือจะเป็นการปิดนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเรากดแบบสองครั้ง เออ เนาะ เดี๋ยวเราโชว์แบบสองครั้งที่มันเป็นแบบ ดับเบิลให้ดูเนาะ อ่า เขาจะมีความแบบเปลี่ยนสลับเฉดไปเรื่อยๆ นี่สวยมากทุกคน เราชอบอันนี้ที่สุดแล้วเนาะ อ่า กดอีกทีนึง คือปิดนะคะ เราก็ฝึกเล่นไปเรื่อยๆทุกคน เออ อันนี้เป็นแบบแฟลชนะคะ เป็นแบบค่อยๆเปลี่ยนแต่ว่าเป็นแบบแฟลชเนาะ สวยงามนะคะ นี่สวยมากเลยนะจริงๆ อืม แล้วก็แบบว่าเราก็คือสามารถเปิดนะคะ แล้วก็โบกได้เนาะ เราก็รู้สึกเหมือนว่าจริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้นะ จริงๆแบบนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ กำลังคิดอยู่ว่าเราจะตกแต่งอะไรดีนะคะ ไว้กลับบ้านเนาะ เราค่อยมาตกแต่งอันนี้กันนะคะ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะตกแต่งแบบไหนดีเนาะ น้องน่ารักมากเลยอะ ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อแล้วแต่ว่าแฟนซื้อให้เป็นของขวัญนะคะ เพราะว่าเขาเห็นว่าเราแบบทำงานหนักเนาะ นี่น่ารักมากเลย มีสายคล้องให้ด้วยนะคะ โอเค อันนี้นะคะก็คือแบบ แบบปกติเนาะ ต่อไปเราจะลองมาทำการเชื่อมต่อแอปนะคะ สำหรับการเชื่อมต่อแอปนะคะ ก็คือนี้เราเปิดหน้าแอปแล้วเนาะ วิธีการเชื่อมต่อนะคะ เราก็จะเข้ามาที่ตรงนี้ค่ะ แล้วมันจะบังคับให้เราอะเปลี่ยนน้องมาเป็นแบบนี้เนาะ เราน่าจะต้องกด กดแบบนี้ค่ะ ให้เขาแบบกระพริบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเราก็ลองดูนะคะ อ่า เราได้แล้วค่ะ เนาะ คือเราจะต้องกดให้ตามภาพอะค่ะ กดให้เหมือนภาพในนี้เนาะ ใช่ แล้วเขาก็จะเชื่อมต่อให้นะคะ ก็จะมีให้เลือกแบบนี้เนาะ หรือจะทำแบบนี้นะคะ แต่เราว่าพวกไลฟ์เพลงน่าจะยังไม่ได้ เราลองฝึกแล้วมันยังไม่ได้นะคะ เนาะ อุ๊ย ถ้าเราปิดนะคะ ก็จะตัดการเชื่อมต่อไปเลย ดังนั้นห้ามปิดนะคะทุกคน ไม่งั้นเราจะได้เชื่อมต่อใหม่แบบนี้นะคะ อ่า เออ นะคะ มันใช้ยากนิดนึงอะทุกคน เราก็ฝึกฝึกใช้เนาะ อ่ะ เขาบอกให้เราแบบนี้เนาะ อ่ะ โอเค เราเปิดแล้วนะคะ แล้วก็ทำการ อ่า เลือกเวอร์ชันเลยนะคะ เราก็จะเลือกแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็สลับ setting ข้างล่างนะคะ สามารถเลือกว่าจะเอาแบบนี้ก็คือปิดเลยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าแบบ ยี่สิบ นะคะ แบบ สามสิบ หรือ หก หรือ สี่สิบ ก็ได้แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็เลือกเป็น หกสิบ นะคะ สำหรับเราว่า หกสิบ สวยสุดอะเนาะ ก็เลยทำเป็นแบบนี้ดีกว่านะคะ อ่ะ อีกเรื่องนึง ถ้าสมมติว่าเราอยากจะตัดการเชื่อมต่อนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเอ่อปิดแบบนี้มันก็เชื่อมต่อเหมือนกัน อ่ะ ปิดการเชื่อมต่อเหมือนกันเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอ่ะอยากที่จะเอิ่มตัดการเชื่อมต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกเนาะ โอเค เราจะต้องทำการเชื่อมต่ออีกรอบนึงนะคะ อ่ะ ถ้าเราจะเลือกที่จะตัดการเชื่อมต่อเราสามารถกดตรงนี้ได้นะคะ ยกเลิกจากแอปได้เลย ใช่ แล้วเขาก็จะตัดของเขาเองนะคะ แต่ว่าน้องจะยังเปิดอยู่นะ เนาะ ถามว่าจริงๆแล้วแอปนี้เอิ่มเป็นยังไงบ้าง เราว่ามันค่อนข้างงงในตอนแรกๆนะคะ เราใช้เวลาแบบสักพักเลยอะเนี่ย อันนี้คือเหมือนเป็นวิธีใช้แต่เป็นภาษาเกาหลีนะ เนาะ มี บลิงก์ มีอะไรอย่างงี้นะคะ เอ่อ ก็ยังดีนะคะที่มีวิธีใช้มาให้เนาะ ก็อันนี้เป็น แท่งไฟนะคะ อันแรกของน้อง น่ารักมากเลย น้องเพิ่งเดย์มาได้ ไม่เท่าไหร่เนาะ ก็มีแท่งไฟแล้วในที่สุดนะ ในที่สุดเนาะ ก็ เนาะอยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนน้องๆด้วยนะคะ ก็เป็น เด็กๆที่น่ารักนะคะ จากที่เพิ่งดู ไลฟ์ของน้องไปนะคะ โบกจนแบบหัก เราก็ไม่รู้ว่าโบกยังไงเหมือนกัน เพราะว่าดูแล้วมันแข็งแรงมากนะทุกคนแบบ ไม่น่าหักอะ เราก็ไม่รู้ว่าหักได้ยังไง น่าจะต้องแบบค่อนข้างแรงพอตัวเลยอะ เออ เนาะ ก็ รอนะคะ รอให้มีคอนเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะ ถ้าสมมติว่าชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย